สวัสดีค่ะนะคะคลิปนี้กลับมาเจออีกแล้วกับคลิปรีวิวรถนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถเข้าใหม่นะคะสำหรับเต็นท์รถบ้านน้องปายของเรานะคะ วันนี้อุ๋มอิ๋มอยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาหนึ่งนะคะอยู่สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดติดกับปากซอยแบริ่งยี่สิบแปดนะคะยังไงใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะเรามีหนึ่งช่องทางทาง YouTube นะคะสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะเป็นภาษาไทยรถบ้านน้องปาย Channel นะคะจะได้ไม่พลาดในส่วนของตัวโปรโมชั่นแล้วก็รถเข้าใหม่นั่นเองค่ะอ่าวันนี้ใครมองหาจากทางค่าย Nissan นะคะสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้กับ Nissan Note Eco Car ค่ะเครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะคะให้ผ่อนเบาๆสบายๆใครที่สนใจอย่าเพิ่งกดออกนะคะติดตามคลิปนี้ไว้ให้ดีๆเลยนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาพิเศษมาพร้อมกับโปรโมชั่นแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารอบๆคันของตัว Nissan Note สีแดงคันนี้ค่ะนะคะปี สองพันสิบแปด ด้วยสภาพเขานั้นจะใหม่ขนาดไหนอ่านะคะคันนี้ตัว Nissan Note นะคะปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นตัว V นะคะมาพร้อมกระจังหน้านะคะสีดำแบบนี้ตัดกับขอบโครเมียมนะคะแล้วก็มีตา Nissan อ่านะคะตรงกลางนะคะคันนี้นะคะไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะนี่นะคะไฟโปรเจคเตอร์นะอ่าอย่างนี้นะคะ สีแดงสวยค่ะนะคะสาวๆก็ขับได้หนุ่มๆก็ขับได้นะคะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างล้อนะคะแม็กนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะอย่างนี้อ่าดอกยางอยู่ในสภาพสมบูรณ์แม็กนะคะโอเคนะคะกระจกมองข้างนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วคันนี้ปี สองพันสิบแปด ถือว่าใหม่นะคะมาพร้อมกับฟังก์ชันอะไรใหม่ๆนะคะอ่าโอเคนะคะ อ่ะนี่ก็คือรอบคันนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว V นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะตัว Nissan Note คันนี้สีแดงนะคะ โอเค อ่ะนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะอย่างนี้อ่าเดี๋ยวแอบดู เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าตัว Nissan Note คันนี้นะคะสเปคเป็นยังไงนะคะไปดูกันว่าห้องโดยสารนะคะแล้วก็ฟังก์ชันนะสามารถใช้ทำงานอะไรได้บ้างนะคะ อ่าโอเคค่ะนี่ก็คือด้านในนะคะห้องโดยสารนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งส่วนด้านตอนหน้านะคะแล้วก็ตอนหลังนะคะอ่าเดี๋ยวพูดถึงในส่วนของตัวคอนโซลด้านซ้ายก่อนละกันนะคะฝั่งโน้นนะคะก็นะคะมีช่องเก็บของสองช่องนะคะตรงนี้หนึ่งนะคะด้านล่างอีกหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับ Airbag นะคะสองที่ฝั่งคนนั่งนะคะแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะอย่างนี้อ่ะเบาะบ้างค่ะนะคะตัวนี้นะคะเบาะที่นั่งนะคะเป็นเบาะผ้าสีดำเป็นแบบ two-tone นะคะก็คือตัดสีดำนะคะแล้วก็ตัดลายกับสีครีมนะคะอย่างนี้อ่านะคะ ทั้งคันเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะนะคะคอนโซลตรงกลางนะคะตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องเล่นนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะก็มีเล่น ซี ดี ได้นะคะฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เล่นมีเดียต่างๆได้นะคะใส่สาย เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะคะแล้วก็สามารถปรับ volume ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็จูนหาคลื่นนะคะล็อกช่องนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ถึงหกสัญญาณด้วยกันนะคะแผงในส่วนของตัวนะคะแอร์นะคะก็จะเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะมีจอนะคะเป็นแบบดิจิตอลนะคะแสดงนะคะก็เพิ่มนะคะปรับ แรงลมนะคะแล้วก็ตัวอุณหภูมิด้านนี้ได้นะคะคันนี้อย่างที่บอกไปค่ะเป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซินเกียร์ออโต้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง วี นะคะพวงมาลัยนะคะก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะไม่ได้มีอะไรมากนะคะคันนี้อ่านะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็น push start แล้วนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเป็น push start อ่าโอเคแล้วก็มาพร้อมกับกุญแจนะคะเป็นแบบ keyless นั่นเองนะคะก็เป็นรถรุ่นใหม่แล้วก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะกระจกนะคะก็จะเป็นทั้งคันนะคะก็ใช้แบบไฟฟ้าแล้วนะคะอ่านะคะรวมไปถึงกระจกข้างนะคะเวลากดพับกดอะไรเก็บอย่างนี้ค่ะก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วโอเคนี่ก็คือฟังก์ชันคร่าวๆนะคะสำหรับตัว Nissan Note คันนี้เดี๋ยวเราไปพูดถึงโปรโมชั่นแล้วก็ราคาด้านนอกกันบ้างค่ะ อ่าโอเคค่ะนะคะโปรโมชั่นนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูอยู่ Nissan Note ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง วี คันนี้นะคะให้ผ่อนเบาๆสบายๆเลยนะคะคันนี้อยู่ที่ หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นอ่านะคะราคาเป็นแค่ผ่อนเบาๆ หกพัน บาทเท่านั้นราคาพิเศษนะสำหรับคลิปนี้สำหรับตัว Nissan Note คันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าค่ะนะคะ Nissan Note คันนี้นะคะ Eco Car เบาๆเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถปี สองพันสิบแปด ด้วยเหมือนคุณได้รถใหม่นะคะยังไงใครที่สนใจคลิปนี้สะดวกสามารถทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะหรือถ้าอาจจะ capture หน้าจอทักหาแอดมินก็ได้นะคะยังไงใครที่สนใจมองหาเป็น Eco Car นะคะคันนี้ผ่อนเบาๆสบายๆสามารถเอาไปขับในเมืองได้นะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะคันนี้ใช้เงินออกรถเป็นแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นอ่านะคะใครที่ดูอยู่นะคะใช้เงินออกรถเป็นแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นรวมไปถึงนะคะสลิปคาร์บอนถ้ามาหาเราเป็นที่นี้ที่แรกเฮียใจดีช่วยผ่อนให้ไปเลยอีกหกงวดหรือเลือกรับเป็นส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทก็ได้อ่ายังไงใครที่สนใจนะคะก็ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยค่ะ